โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ผมได้ทำการซื้อรหัสมาในงบราคาห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับผมก็ ที่แรกผมกะว่าจะปั้นใหม่นะแต่ก็เออมันมันน่าจะยากนะทุกคนแล้วก็น่าจะหมดเยอะกว่านี้นั่นเองนะครับผมก็แค่แบบว่าจะซื้อครั้งเดียวแล้วก็มีชุดใส่แบบเล็กๆน้อยๆครับนะที่มันไม่ได้ใส่แบบซ้ำๆนั่นเองนะครับแต่ก็มาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในรหัสงบ ห้าร้อยบาทนะทุกคน มาดูส่วนทรงผมครับก็ประมาณนี้นะครับของผู้ชายนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะทุกคน อันนี้ผมขอไปแบบเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะก็เนี่ยทรงผมทรงผมอะไรมันก็เท่นะทุกคนผมว่าเท่นะ ดูส่วนของแว่นครับ แว่นก็ประมาณนี้นะครับนะ มาดูส่วนของหน้าตาครับ หน้าตาก็น้อยนะ มาดูส่วนของเสื้อครับ เสื้อไอ้พวกนี้ครับผมไม่ค่อยได้ใส่ครับนะมันดูรกๆหน่อยก็ไม่รู้นะแต่ก็ใส่ได้ครับเนี่ย ก็มันดูรกๆนะทุกคนผมชอบแบบว่าถอดเสื้ออะไรเงี้ยมันน่าจะเนี่ยแบบนี้นะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่าเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย นี่นะครับ ก็มีชุดพวกนักทงนักโทษนะครับนะก็ โอเคครับนะผมว่าโอเคเลย นี่นะครับประมาณนี้นะครับนะชุด ดูส่วนของกางเกงครับกางเกงก็มีแค่แปดสิบแปดตัวเนาะ เนี่ยพวกกางเกงขาสูงขาสั้นนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยพวกนี้นะครับ สีก็สวยอยู่นะครับนะ นี่นะครับก็จะมีรองเท้าแตะนั่นเองนะครับนะทุกคน รองเท้าแตะนะทุกคนเนี่ยมีทั้งสีเขียวสีแดงนะครับรองเท้าเปล่าก็มีนั่นเองนะครับนะ เท้าเปล่านะทุกคนนะ แล้วก็มีอันนี้ครับเป็นเซตนะทุกคนเออประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตัวละครของผู้หญิงบ้างดีกว่านะครับนะทุกคน ของผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวใส่อันนี้แล้วกันนะครับนะมาดูครับว่าจะมีอะไรบ้างนะทุกคนนี่ครับ ก็จะมีเซตอาหมวยนั่นเองนะครับนะเออประมาณนี้นะครับ พวกทรงผมก็เยอะพอสมควรนะทุกคนพวกผู้หญิงนะ อันนี้น่าจะเป็นรหัสของผู้หญิงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ปึ๊บโอเคครับไปดูส่วนของหน้าตานะเสื้อผ้า ไปเร็วๆหน่อยนะครับพวกผู้หญิงผมไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วนะทุกคนนะ กางเกงครับ กางเกงนี้ก็มีนะ สวยนะครับสวยอยู่ เนี่ยขาตรงขาสั้นนะครับ แล้วก็มาดูรองเท้าดีกว่าครับ รองเท้าครับมีต้นตรงต้นสูงครับ ให้รองเท้าแตะก็มีนะ แล้วก็เซตอันนี้ครับเหมือนเดิมนะทุกคน มาดูส่วนของนี่ครับพวกกระเป๋าครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะทุกคนโอ้โหสวยอยู่นะ ก็มีเยอะนะครับนะเออพวกนี้เนี่ยไอ้พวกนี้ผมก็จะไม่ค่อยใส่นะครับเพราะว่ามันจะบังเรดาร์ของเรานั่นเองนะครับไอ้ปีกหัวใจก็มีนะครับ มาดูกล่องศพครับ กล่องศพก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ที่แรก็จะมีพวกนี้เนาะ เป็นสีทองทองนะทุกคน อันนี้ก็ไม่มีครับนะ นี่ครับสเก็ตบอร์ดก็เยอะนะทุกคน ผมว่าเยอะนะ เนี่ยมีพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับนะ เนี่ยพิซซ่งพิซซ่าก็มีนะ อันนี้เป็นอะไรเป็นดาวนั่นเองนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยใบตองก็มีนะ โคตรเท่เลยนะ อันนี้แผ่นเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ ท่าทางครับท่าทางก็จะมีประมาณนี้นะครับ โหคลิปนี้น่าจะยาวนะทุกคน นี่นะครับท่าทางเนาะท่ารถก็มีนั่นเองนะครับ ท่านี้ก็มีครับ มันมีหลายท่าอยู่นั่นเองนะครับนะทุกคน เนี่ยก็มีพอมีครับ พอมีพอมีได้เต้นอ่ะเออพอได้เต้นอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ skill วิ่งครับ skill วิ่งนะ พุ่มหญ้าและพวกนี้นะครับนะท่าทาง ท่าทางก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะทุกคนกรอบรูปก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็มี เยอะพอสมควรครับยาภาชนะนะครับนะ ก็มีรถนะครับนะทุกคนเนี่ย โหมี skin เยอะนะเออ skin มันเยอะนะครับนะรถสปอร์ตเนาะ รถมอเตอร์ไซค์หูเยอะอยู่นะ อันนี้ผมไม่ได้ดูนะ เออมันต้องอันนี้ดิโอ้โหสวยจัดนะทุกคน สวยนะ อันนี้ไม่มีครับ อันนี้ก็ไม่มีครับ โอเครถกระบะมีอยู่นั่นเองนะครับบิ๊กฟุตนะ รถตุ๊กๆไม่มีนั่นเองนะครับ อื่นๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ได้มาเนาะ มาดูส่วนของปืนกันบ้างดีกว่าครับ อาวุธเนาะ มาดูทีละขั้นตอนครับนะ นี่ครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับนะทุกคนก็จะมี skin ประมาณนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ เอ เค สี่เจ็ด ครับ อันนี้ เอ็ม สิบสี่ สกา แล้วก็พวกนี้นะครับ ฟาร์มงฟาร์มานั่นเองนะครับนะทุกคน เออ แต่ว่าอันนี้นะครับนะ มี เขาเรียกว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด เลื่อนเลเวลนั่นเองนะครับนะ ก็ตอนนี้เลื่อนเลเวลถึงเลเวลสี่นั่นเองนะครับนะ ก็ถือว่า เรามาต่อเติมได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าไป ซื้อจริงๆในชีวิตเกมนะ มันก็น่าจะเสียเยอะกว่า ห้าร้อย แน่นอนครับนะทุกคน นี่ครับ เอ เอ็น เก้าสี่ นะทุกคน ก็มีเยอะนะครับ เยอะมากนะทุกคน เออเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าเราไปเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนี้ไง ผมก็เลยแบบตัดสินใจซื้อนะทุกคนนะ นี่ครับ เอ็ม สองสี่เก้า นะทุกคน เอ็ม หกศูนย์ นี่ครับ ถ้าผมไม่ได้ให้ดูอันไหนต้องขออภัยนะครับ เนี่ย ปืนพวกนี้ก็มีครับนะ แต่ว่าผมอยากได้อันนี้มากกว่านะครับนะ เอ็ม พี สี่สิบ นะทุกคน พี เก้าสิบ ก็มีครับนะ แต่บางอันก็เช่านะทุกคน บางอันก็มันมันแบบว่ามันไม่ได้ถาวรเนาะ เฮ้ย อันนี้สวมใส่ไปครับ สวมใส่ไป เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยซองลายไฟนะทุกคน อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ สเปซเหรอ ลูกซองสั้นครับ อันนี้แจ็คครับนะ ผมขอเรียกว่าแจ็คนะ ก็มีเยอะอยู่นะครับนะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ หรือ เอ ดับเบิลยู นะทุกคน อันนี้เยอะครับนะสวย นี่ มีเยอะเลยนะทุกคนเยอะจัดอะนะ ปืนพกล่ะปืนพกก็มีครับ นี่เนาะ ก็มีไม่เยอะนะครับปืนพกเนาะ ก็มี เอ็ม ห้าร้อย นะที่มีแบบ หลายอันหน่อยนะครับ skin เนาะ อย่างนี้ก็มีนี่หว่า นะโมคู่เออปืนพกคู่ก็มีนะครับนะ หรือมันอาจจะเป็นของฟรีมั่งก็มีนะครับนะก็ไม่เป็นไรเนาะเฮ้ยกระทะ ที่มีกระทะแตงโมด้วยวะ เออมีกระทะแตงโมด้วยนะสวมใส่มั่งเลย เออมีกระทะแตงโมด้วยนี่หว่า อันนี้ก็หลายบาทนะทุกคนตั้งแต่ผมเล่นแรกๆเลยนะ กระทะแตงโมนะทุกคน มีดล่ะมีดโอ้โห ให้มีหลายอย่างหลายอย่างนะทุกคน มีเยอะอยู่นะทุกคนนะใช้นี้แหละ กีตาร์ครับเป็นกระบองสวย มีกีตาร์ด้วยนะ คาตานะครับ โอเคสวยเลยนะเคียวเคียวสีแดงนะครับนะ มีดนะครับมีดสีเขียวโอเคครับ แล้วมีอะไรไหมหมัดหมัดเป็นหมัดไฟนั่นเองนะครับนะ หมัดแบบนี้นะทุกคนนะเออมันไม่ใช่หมัดไฟเลยหมัดสีแดงๆนะ หรือเขาเรียกว่าหมัดไฟวะ ถ้าผิดพลาดอะไรต้องขออภัยนะครับนี่ครับ ระเบิดครับประมาณนี้นะครับนะ โอ้เยอะนะ หน้าไม้ มีแค่นี้ครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นั่นเองนะครับนะ skin นะครับนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนั่นเองนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ดูภาพรวมครับนะทุกคนนะ ทั้งหมดนั่นเองนะครับนะถือว่า ผมคิดว่ามันโอเคเลยนะเออสำหรับการซื้อมานั่นเองนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะทุกคนอันนี้เลเวลสี่เนาะเนี่ยเห็นไหมปลดล็อกเลเวลสี่อยู่เลยนั่นเองนะครับ ถ้าเราจะปลดล็อกเลเวลเจ็ดเราก็ต้องใช้เงินพอสมควรนั่นเองนะครับนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะทุกคนเออก็ ก็เป็นว่าคลิปนี้ต้องขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับนะถ้าใครมีอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะครับทุกคน